สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมหาเงินเข้า wallet นะครับก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นกิจกรรมของทาง TikTok เนี่ยนะครับผมแล้วก็ในส่วนกติกาการเล่น ผมไม่พูดยาวนะครับเพราะอาจจะฟังไม่รู้เรื่องโดยผมจะเขียนไว้นะครับ ก็ในส่วนการเล่นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถกดลิงก์ของผมนะครับเพื่อเข้าไปเล่นได้เลย หรือจะกดทาง TikTok ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านลิงก์ของผมแล้วผมแลกได้เดี๋ยวผมจะมาแจกอั่งเปาให้ท่านผู้ชมได้เองนะครับ ซึ่งช่องอื่นก็อาจจะไม่ทำนะครับ แต่ผมจะทำนะครับผมก็ถ้าเกิดทำได้ผมจะมาแบ่งครึ่งๆนะครับ ถ้าแลกได้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมกดถึง ก็ฝากกันช่วยกันกดลิงก์ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเป็นสายเชิญนะครับ ก็สามารถที่จะกดลิงก์แล้วก็ให้เพื่อนท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดลิงก์นะครับ เพื่อที่จะทำการ ได้รับจำนวนบาทเพิ่มขึ้นได้นะครับ เพื่อปลดล็อกรางวัลของทาง TikTok เขานะครับ ก็ในส่วนการถอนก็จะมี TrueMoney Wallet และตัวธนาคารนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมกันมาด้วยนะครับ จุ๊บชวบ สวัสดีครับท่านผู้ชม